อยากให้ช่วยตามหา Skirk เหรอ แล้วนายมีเบาะแสอะไรบ้างล่ะ
ไม่เลย อาจารย์ไม่ทิ้งร่องรอยอะไรเอาไว้แน่
งั้นก็ว่ามาว่านายรู้อะไรเกี่ยวกับเธอบ้าง
นั่นสินะ อ๋อจริงสิ ในวันที่ผมฝึกเสร็จนะอาจารย์เคยให้ผมถามคำถามสามข้อ อย่างแรกเลย ผมสงสัยมาตลอดเลยว่าทำไมอาจารย์ถึงยอมรับให้ผมเป็นศิษย์ล่ะ
เพราะว่านายเป็นคนปลุกมันขึ้นมานะสิ เทคนิคการต่อสู้พวกนี้จะเป็นประโยชน์กับนายในอนาคต แน่นอนว่าถ้าอยากมีชีวิตรอดจากมัน นายก็ต้องแข็งแกร่งมากกว่านี้อีก
อ๋อ อืม แต่ผมเชี่ยวชาญอาวุธทุกชนิดแล้วนะครับ ผมควรทำยังไงถึงจะแข็งแกร่งขึ้นเหรอ
การใช้อาวุธได้เป็นแค่จุดเริ่มต้น และการใช้ธนูของนายก็มีข้อบกพร่อง เมื่อไหร่ที่นายเชี่ยวชาญการใช้อาวุธที่จับต้องได้โดยสมบูรณ์ก็จะสามารถเข้าสู่ขั้นต่อไปได้ โลกและสวรรค์จะกลายเป็นดาบคมกริบในมือนาย สรรพสิ่งทั้งปวงล้วนน้อมรับคำบัญชาจากนาย จากนั้นนายก็สามารถเดินตามรอยเท้าอาจารย์ฉันได้ เพื่อแสวงหาพลังที่กล้าแกร่งยิ่งขึ้นได้
อ๋อ เข้าใจละ คำถามสุดท้าย ทำไมอาจารย์ถึงต้องทำหน้าบึ้งอยู่ตลอดเวลาด้วยล่ะ การแข็งแกร่งขึ้นไม่ได้ทำให้อาจารย์มีความสุขงั้นเหรอ ฮะ อะ อาจารย์ จ้า
ถ้างั้น เธอตอบว่ายังไงล่ะ
ก่อนที่จะออกจากอบิส ผมได้ยินคำพูดสุดท้ายที่อาจารย์ทิ้งไว้ให้ผม เธอบอกว่า ถ้าสักวันหนึ่ง
ถ้าสักวันหนึ่งนายได้เหยียบย่ำบนดวงดาวที่พังทลาย
นายได้เหยียบย่ำบนดวงดาวที่พังทลาย
นายจะได้เห็นโลกในแบบที่ฉันเห็น
นายจะได้เห็นโลก ในแบบที่ฉันเห็น